เฮ้ย โหของกินเต็มตู้จริงด้วยอ่ะ
ไม่ต้องประชดเลย ไหนซื้ออะไรมาบ้าง รู้เหรอว่าฉันอยากกินอะไร
อย่างแรกนะที่คุณป้าขาดไม่ได้
อืม
น้ำเปล่า อย่างที่สอง คุณป้าทำงานดึกเพราะฉะนั้นคุณป้าก็ต้องกินแก้ง่วงเดาสิคือ
ขนม
ผลไม้ไง โอ้ อะไรหรอ และอย่างที่สาม ผ้าอนามัย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจอะไร ล้อเล่น
ทน
อาหารอาหาร พี่ กินข้าวยัง
ยัง ก็มัวแต่รีบเคลียร์งานนะก็เลยลืมกิน
ขี้ลืมแบบนี้บ่อยไหมคุณป้า
ไม่บ่อยหรอก ปกติพอถึงเวลาอาหารคุณลือเขาก็จะเป็น
งั้นไปกินซะเดี๋ยวเก็บของให้เองกินเสร็จแล้วก็จะล้างจานให้ด้วย
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวเธอทำจานฉันแตกเดี๋ยวฉันจัดเอง
เฮ้ยนี่ลืมไปแล้วเหรอว่า ผมเนี่ย เรียนเมืองนอกมานะอย่าว่าแต่ล้างจานเลยนะจะกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าเช็ดพื้นทุกอย่างทำได้หมดเลย
อืม เก่ง
คุณป้าแก่แล้ว
อืม
คุณป้าทำไม่ไหวหรอกเดี๋ยวทำให้
อืมจ้า เจ้าหมูอ้วนคนเก่ง ไม่ต้องมาทำอะไรให้ฉันหรอกถึงฉันจะอยู่คนเดียวฉันก็มีแม่บ้านคอยดูแลอยู่แล้วเอาไว้ไปทำให้แฟนเธอเถอะ
อืม
นะ
ถ้าผมทำให้แฟนเนี่ยผมกลัวว่าผมจะทำมากกว่านี้ดิ
ถ้าเธออยากจะทำอะไรให้แฟนเธอเธอก็ทำไปสิ
แน่ใจนะ พูดเองนะ ทำขึ้นมาอย่ามาห้ามนะ
เดี๋ยว ทำไมฉันต้องห้ามด้วยแล้วฉันเกี่ยวอะไรด้วย หืม
เดี๋ยววันหนึ่งพี่ก็จะรู้เองว่าพี่เกี่ยวอะไร
โอ้ย
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยถลนลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น ไม่เคยรับรู้ว่ารักเป็นยังไงมันเจ็บรู้ไหมไม่มี